ค่ะเพื่อนๆคะตัวถัดไปนะคะซาร่าก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของ Ultimate Lifting Mask นะคะ ตัวนี้เป็นมาร์คซึ่งมีคุณสมบัติในการยกกระชับทำให้เราหน้า V shape ชอบไหมคะค่ะและนอกจากหน้า V shape แล้วนะคะ ตัวนี้เขาก็ยังดึงเอาเซลล์ที่ตายออกได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะช่วยเราเก็บกักความชุ่มชื้นบนใบหน้าได้ดี เราจะมาเริ่มกันเลยค่ะซาร่าก็จะมีแปรงนะคะ แล้วก็บีบเอาเอ่อมาร์กลงไปที่แปรงได้เลย แล้วเราก็พอบีบไปปุ๊บเราก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ทิ้งแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้แอลกอฮอล์เขาระเหยนะคะ เราก็จะป้ายจากข้างล่าง ขึ้นไปข้างบนย้อนให้ Ultimate Lifting Mask นี่เข้าไปในรูขุมขนนะคะ พอเข้าไปในรูขุมขนแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเกี่ยวเอาสิ่งสกปรกในรูขุมขนออกมานะคะ เราก็จะใช้ตอนหนึ่งข้างของหน้าเนี่ยประมาณ ห้ามิลลิลิตร หรือว่า